เทศกาลเช็งเม้งปีพ.ศ. 2566 รู้กันไหมครับว่าเทศกาลเช็งเม้งของปีนี้เริ่มไหว้กันวันไหนต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างและลำดับในการไหว้มีอย่างไรบ้างถ้าอยากรู้ตามมาดูในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผม Mike Mariopuzo นะครับช่วงต้นเมษายนนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่หลายๆครอบครัวทั้งชาวจีนและคนไทยเชื้อสายจีนนะครับได้ร่วมกิจกรรมสืบทอดประเพณีที่เรียกกันว่าเทศกาลเช็งเม้งนะครับคลิปนี้ครับจะพูดถึงพิธีการต่างๆในการไหว้โดยบางท่านนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างและก็อาจจะยังไม่รู้ว่าก่อนและหลังไหว้เสร็จจะต้องทำอะไรบ้างควรจะเริ่มทำอะไรตอนไหนคลิปนี้เราจะมาไขข้อสงสัยของทุกคนกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอมาสรุปโดยย่อๆก่อนว่าวันเช็งเม้งหรือเทศกาลเช็งเม้งเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรบ้างและก็มันคือเทศกาลอะไรเทศกาลเช็งเม้งเนี่ยก็จะเป็นเทศกาลที่เรามาไหว้บรรพบุรุษนะครับก็จะเป็นเทศกาลที่คนไทยเชื้อสายจีนหรือว่าคนจีนนะครับจะเป็นวันเสมือนที่ว่าเราจะมารวมญาติกันมาพบปะกันและในวันพิธีนะครับก็จะมีการเซ่นของเซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งเทศกาลเช็งเม้งนะครับเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษเราจะได้รำลึกถึงคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่เป็นผู้วางรากฐานจนมาเป็นครอบครัวเราที่สมบูรณ์อย่างทุกวันนี้ทำให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่บางทีนะครับอาจจะเป็นกุศโลบายที่ทำให้ครอบครัวที่แยกย้ายกันไปทำงานกลับมาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาก็ได้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็เช็งเม้งของปีนี้จะตรงกับวันที่ 5 เมษายน 2566 นะครับและช่วงในเวลาเทศกาลเช็งเม้งเนี่ยก็คือจะมี 7 วันนะครับก็คือระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 เมษายนโดยให้นับก่อนวันเทศกาลเช็งเม้ง 3 วันและเลยไปอีก 3 วันช่วงเวลาเนี่ยบรรดาลูกหลานก็จะนำของมาเซ่นไหว้ที่สุสานและที่บ้านเพื่อแสดงออกถึงความเคารพต่อบรรพบุรุษนะครับ โอเคนะครับมาถึงในส่วนสำคัญของคลิปนี้เลยนะครับว่ากระบวนการที่เราจะไหว้เทศกาลเช็งเม้งเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเริ่มที่กระบวนการแรกนะครับคือ 1. เราต้องไปทำความสะอาดสุสานหรือไปตกแต่งประดับดอกไม้หรือว่าหญ้าที่มันรกๆแล้วเราก็ต้องไปจัดการตรงนั้นเพื่อเตรียมตัวที่จะไปไหว้ในวันเช็งเม้งในส่วนที่2นะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็จะมีอาหารคาวอย่างเช่นเนื้อสัตว์จะเป็นพวกหมูปลาหอยแครงหรือบะหมี่สดนะครับผลไม้นี่ก็จะมีส้มสับปะรดองุ่นสาลี่แอปเปิ้ลแล้วก็ยังจะมีขนมอีขนมเปี๊ยะขนมถ้วยฟูที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของที่มีความหมายมงคลทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเหล้าน้ำชากระดาษเงินกระดาษทองเงินบ้านรถเสื้อผ้าหรืออาจจะเป็นของกินที่บรรพบุรุษเราชอบตอนที่บรรพบุรุษเรามีชีวิตอยู่อันนี้ก็ได้นะครับหรือของใช้อื่นๆที่เราจะเผาให้บรรพบุรุษนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนแรกกับขั้นตอนที่2แล้ว เราก็จะถึงขั้นตอนที่ว่าเรามาที่สุสานทางนี้เราก็ต้องให้ผู้ที่อาวุโสที่สุดในครอบครัวของเรานะครับ ไปนำไหว้ที่ศาลเจ้าในสุสานก่อน ข้อที่4นะครับ จากนั้นก็คือขั้นตอนการทำความสะอาดฮวงซุ้ย เราจะมาปัดกวาดเศษหญ้า เราจะประดับตกแต่งด้วยกากเพชรหรือพวกสายรุ้ง หรือที่ว่าเป็นธงก็สามารถจะมาปักและประดับได้ แต่มีข้อห้ามนะครับห้ามเอาธงปักตรงหลังเต่า มีความเชื่อว่าในการที่เราเอาธงไปปักตรงหลังเต่าเนี่ยให้บ้านเราอ่ะเกิดการรั่วหรือสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นก็คือจำไว้เลยครับห้ามเอาธงไปปักตรงหลังเต่า ข้อที่5นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะจัดของไหว้นะครับ ตรงส่วนที่ว่าเป็นของเจ้าที่นะครับ เราก็จะจัดเป็นถ้วยน้ำชา5ถ้วยเหล้า5ถ้วยของไหว้ แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองนะครับเราก็จะจัดตามลำดับอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมติอันนี้เป็นเจ้าที่นะครับ เราก็จะวางกระถางธูปเชิงเทียน ถ้วยน้ำชา5ถ้วยเหล้า5ถ้วย ของไหว้ที่เราจัดเตรียมมา แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองคล้ายๆกันครับ ส่วนในของบรรพบุรุษ สมมุติถ้าตรงนี้เป็นป้ายบรรพบุรุษนะครับ เราก็จะมีกระถางธูปเชิงเทียน น้ำชา3ถ้วยเหล้า3ถ้วย อาหารคาวหวานที่เราจัดเตรียมมา แล้วก็กระดาษเงินกระดาษทอง หรือว่าบ้านรถต่างๆ และเมื่อเราจัดเตรียมเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ 6 อาจจะเป็นขั้นตอนในการไหว้เช้งเม้งนะครับ โดยเราจะเริ่มไหว้ตั้งแต่ช่วงเช้า โดยส่วนใหญ่เขาจะไหว้กันประมาณ 10 โมง แต่ไม่เกินเที่ยงนะครับ โดยเราจะให้ผู้อาวุโสเนี่ยนำไหว้ก่อน และเมื่อเทียนใกล้หมดก้านครับ เราก็จะให้ลูกหลานล้อมวงเผากระดาษเงินกระดาษทอง เงินบ้านรถหรือของใช้อื่นๆนะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องให้ลูกหลานเรามาล้อมวงเผากระดาษเงินกระดาษทอง หรือว่าบ้านรถ เพราะว่ามันเป็นเคล็ดนะครับ เพื่อเป็นการกำหนดว่าสิ่งที่เราเผาเป็นของครอบครัวเรา เราเลยต้องมานั่งล้อมวงกันเผา ห้ามแยกกันเผานะครับ ทีนี้เมื่อเราเผาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะจบลงด้วยการจุดประทัดนะครับ เพื่อความสิริมงคลและกระตุ้นให้ได้โชคได้ลาภนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้ว ครอบครัวก็จะเอาอาหารที่เรามาเซ่นไหว้มานั่งรับประทานกันหน้าหลุมศพครับ แต่ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจากร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์นะครับ ร้านอภิชาติสังฆภัณฑ์ศูนย์รวมสังฆภัณฑ์และสินค้าเทศกาลอภิชาติสังฆภัณฑ์จบครบในร้านเดียว โอเคนะครับ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเข้าใจถึงความสำคัญและวิธีการไหว้เชงเม้งไม่มากก็น้อยนะครับ และแม้ว่าปัจจุบันนะครับการไหว้เชงเม้งของชาวจีนในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกันออกไป แต่ผมเชื่อเลยว่าความหมายของวันเชงเม้งยังคงไว้เป็นการตระหนักรู้ถึงความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว แก่ลูกแก่หลานให้เห็นถึงความดีงามของบรรพบุรุษที่ทำให้เราเป็นเราในทุกๆวันนี้ขอบคุณครับ